เฌอเบ็ทพาเนี่ย
แม่อูเจอนกยูงด้วยนะคะ สีสวยมากเลย สวยไหมลูกเฌอเบ็ท ตรงนี้นกยูงเต็มเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ที่แม่อูถ่ายไปน่าจะหลุดไปนะคะ อันนั้นไก่อะไรนะ ไก่แจ้ใช่ไหมพ่อเอ็ม ไปดูหนูแฮมสเตอร์ แล้วก็หนูแกสบี้ แล้วก็หนูฮิปโปนะคะ
Okay.
หนูฮิปโป
ดูไหมเฌอเบ็ทดูไหม
ป๊าป๊ามีหนู ฮิปโปด้วย
น้องเฌอเบ็ทนะคะ ชอบนั่งชิงช้ามากนะคะ นั่งได้ไหมคะ ให้แม่อุ๊แกว่งให้ไหม อ่ะ เอาเท้าขึ้นค่ะ เอาเท้าขึ้นนะคะ 3 2 1 ไป เอาแรงอีกไหมคะ
เอาดูเอาอีก เอาเย่
เอาแรงๆเลยนะ
แม่อูห้ามเลยด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ทำให้ออมเล็ตด้วยนะ
มาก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  ไม่เห็นเลย
สนุกไหมเด็กๆ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ กิจกรรมปลูกต้นไม้นะคะ
นี่ครับลูกค้า เวลาปลูกต้นไม้ใส่ในโอ่งอย่างนี้ครับลูกค้า ตักให้เกือบเต็มนะครับ
อันนี้นะเราก็ปลูกขึ้นช่ายนะคะ
แล้วก็ ฉีดน้ำได้เลยครับ
ให้น้องเฌอเบ็ทฉีดด้วยลูกให้น้องเฌอเบ็ทฉีด
ให้แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน
ไม่เอาน้ำท่วมนะลูก น้ำท่วมไม่เอานะ จะให้อาหารนะคะ
อันนี้นกกระจอกเทศเอาน้องเฌอเบ็ท
เขารอเราลูกแล้ว รีบให้เขา
เอาแม่ว่าสองมาหน่อย
ให้เขาเร็ว ก่อนที่เขาจะหนี
โอ
โอ้้กินแล
ยเขากินผักด้ว้ย
ว อ่ะ งั้ม
แม่อูขาเมื่อกี้เขาเดินมาแบบนี้ แบบเรียนแบบแฟชั่นอะแฟชั่น
เอาอีกไหม จริงๆได้อีก
เอาอีก
ขึ้นมา เอาให้เขาเร็วลูก โอ้ยหิว
ขอบคุณขอบคุณเขาบอกว่าขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ กินให้หมดนะ
ขอบคุณขอบคุณดูขาเขาดิขาเขาอะ
นะคะ ขาเขาแบบหิวมากอ่ะ พี่ออมเล็ต
ขาเขาจะเหมือนแบบไดโนเสาร์อะนะ
ใช่ ใหญ่มากเลย แต่เขาไม่ขึ้นมาใช่ไหม
มีสองเล็บ เขาโมโหเขาก็จะขึ้นมาแต่เขาก็จะโดนดุ
จริงเหรอ เออ ไปออกไปดีกว่าแม่อูกลัว
เราขึ้นไปดูเขาจากข้างบนไหม เรามาดูจากข้างบนบ้าง
เราขึ้นมาดูข้างบนนะคะ ดูกระนกกระจอกเทศ สวยมากๆเลยค่ะ ร้อนก็ร้อนนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่ใช่ไหมที่เราให้อาหารเขา
ใช่ข้างล่าง
ตัวเขาสูงมากเลยเนาะ
ใช่ขาเขาจะเหมือนไดโนเสาร์เลย
อันนั้นคือเขานั่งใช่ไหมพ่อเอ็ม
เขานั่งอยู่เขามีแค่สองนิ้ว
ใช่เขาหนีมานะ
เขาจะไปภูเขาเขาอยากไปภูเขา เขาอยากไปภูเขา
<laughs> หลงมานะคะ
เขาอยากไปกินหญ้าตรงนู้น
กวางดาวนะคะ
เรารู้ไหมว่าทำไมเขาต้องเรียกว่ากวางดาว
เพราะว่าที่หลังเขามีเป็นจุดๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นลายของเขา
เขาน่าจะหิวนะพ่อเอ็ม
นี่ตัวข้างในนี้เป็นตัวเมียไม่มีเขาเชื่องสามารถจับได้ลองจับเอ้ยเอาเลยลองจับไหม ดู
จับได้ลูกจับได้ จับได้ จับได้ จับได้ลูก
ปกติกวางไม่ค่อยเชื่องเราเลย
เหมือนนกคูกเลยอะ
เขาจับอ้อมไม่เป็นไรออมเล็ตไม่เป็นไรค่ะลูก
เฮ้ยเกาะหูแล้ว
ขนลุกอะขนลุกอะมันขนลุกอะ
ดูดิเขาน่ารักมากเลย
นี่อันนี้คืออันนี้สายพันธุ์เดียวกันเหรอครับ
คนละสายพันธุ์เต็มวัยแล้วครับ
ไปยังครับ อ๋อเหมือนผสม
น่ารัก
น่ารัก
ร้อนลูกอัปปาก้าร้อน
เอากระปุก
อัปปาก้าร้อน
เอาปากการ้อน
เจ้าอัปปาก้านะคะ เราจะเข้าไปดูนะเราจะเข้าไปดู นกนะคะ เฌอเบ็ทไม่ต้องกลัวนะลูก
จับด้วยอ่ะ
ใช่
ให้มันจับอ่ะ
นี่นะคะเขาอยู่บนต้นไม้นะคะ เต็มไปหมดเลย
ให้มันจับนิ้วเลยได้ไหมอ่ะ
ได้บอกพี่เขาบอกพี่เขาลูก
ได้แล้วอ่ะ
นี่มีนกแก้วนกมากมายครับนี่ บันไดไต่มาเลยนะยื่นเอาไปกับ
โอ๊ยหนูจะใช้แบบนี้แบบเยอะๆว่า
บินไปแล้ว ค่อยๆนะเดี๋ยวเขาจะบินหนีนะ
เดินน้องก่อนน้องบินมา เฌอเบ็ทต้องรอต่อคิวพี่ออมเล็ตนะคะลูกรู้ไหม
นี่ป้อนอาหารอยู่ นี่ครับ ออมเล็ตใกล้อีก ใกล้อีก เห็นไหม นี่
นกยูง
เขาบานแล้วเขาบานแล้ว
กลัวไหมลูกนี่เจ้ากระต่ายมาแล้วเห็นไหม กระต่ายน้อย
ตรงนี้สวยกว่า
นี่เจ้าเต่าออมเล็ตอย่าอยู่ใกล้นะมันกัดนะ เต็มนะคะ
แต่ห้ามจับหัวเขา
จับเต่ามานะ
ขอลองจับหน่อยพ่อยังไม่ลองปล่อยแล้วเลยจะจับ
อันนี้เขาเรียกว่าเต่าสุกตาร์เต่าเลี้ยง อย่าโยนเขานะลูกอย่าโยนเขานะ
ออมเล็ตอย่าเล่นนะ นิ้วอ่ะ
นี่
ระวังนะ
จับไว้นี่ดูหน้าเขาสิ
ป๊าป๊ามีกิ้งก่าด้วยนะเนี่ย
อย่าไปยื่นให้มันกัดนะมันกัดไม่ปล่อยนะ
ตัวใหญ่ไหมตัวนี้ตัวใหญ่นะ
เห็นไหมลูก
โอ้ย
กิ้งก่าตัวสีส้มนะคะ
เฮ้ย
นี่ไงลูก
นี่ไง
นี่เฌอเบ็ทนี่สีส้มเห็นไหม
นี่
จับได้นะ
จับไม่ได้
เม่นแคะเม่นแคะลูก
มีชูก้าไรเดอร์ชูก้าไรเดอร์
จิงโจ้สีดำนะคะ
โอ้แล้วไก่อันนี้ก็จิงโจ้จิงโจ้ค่ะ
ระวังระวังระวัง ไม่ใช่จิงโจ้ค่ะอันนี้ไก่ค่ะลูก
จิงโจ้แคะแม่โอ
อ๋อ
ตัวมันจะไม่ใหญ่ถ้าจิงโจ้จริงๆอ่ะตัวจะสูงกว่าคนอีกนะ
นู่นนะคะ สีดำกับสีขาว น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะเจ้าจิงโจ้แคะ
นั่งใกล้ๆเร็วๆก่อนเขาจะหนี มองกล้องพ่อ
เฌอเบ็ททำท่าก่อน ทำท่า
มาแล้วมาแล้วมากันเต็มเลยปล่อยไม่ต้องกลัวเชเบต
เฮ้ยมาเต็มเลยไม่ต้องกลัวลูก
มองกล้องแล้วเชเบต เราถ่ายคลิปอยู่
ทำไมชื่อมันยาวจังคาบีคาร่า
เหมือนหนูนะแม่โอ
ใช่เหมือนหนูเลย
ก็คือหนูยักษ์นั่นเองนะครับ
เหมือนหนูเหมือนหนูเลย
หนูยักษ์นั่นเอง น้องเชเบตน้องเชเบตไปแอบอยู่ไหนนะเวลาน้องเชเบตกลัวเขาจะมาอยู่ข้างๆแม่โอนะ
<laughs>
ดูเขาป้อนนี่นี่ดู
ถอยออกมามันจะโดดถอยออกมา
เขากินแค่เขากินเขาก็ชอบกินผักผลไม้เหมือนหนูบ้านเลยเนี่ย
ที่ป้อนอาหาร
หล่นเลย
ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นเลย
จับได้
ตัวหนักไหมอ่ะมันตัวหนักมาก
ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่
ทำไมเธอจะอุ้มเหรอ ไม่แน่ใจค่ะ
อายุน่าจะหลายสิบปีแล้วนะ
ออมเล็ตนึกว่าเป็น 101 ปีอ่ะ100
น่าจะเกือบ100แล้วมั้งเนี่ย
ปีอ่ะ
ถ้าใหญ่ขนาดเนี้ย